สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรที่สําคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพ่ชิดเงินหลายล้านครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนยืนอยู่ที่นี่ครับบ้านเนินมหาดตําบนชาติไทยอําเภอเขาคิจกูดจังหวัดจันทบุรีจะมาดูกันครับว่าสวนทุเรียนหมอนทองที่มีอายุ8ปี15ปี25ปี เขาใช้วิธีอย่างไรในการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานมีส่วนช่วยในการเปิดตาดอกนั่นคือประการแรกประการต่อมาครับเขาใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการที่จะบำรุงต้นป่วยวันนี้มาดูวิธีการที่เรียกเป็นเทคนิคไม่รับอีกต่อไปครับเพราะวันนี้เราเจอทั้งผู้เชี่ยวชาญผู้แนะนําผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีทสามท่านครับสวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอทราบนามของเจ้าของสวนครับชื่ออัญชลีศรีพยาค่ะอัญชลีศรีพยาท่านต่อไปครับผมค่ะนุชนาเนินท้ายค่ะเป็นผู้ที่แนะนําคู่ถูงค่ะครับผมท่านครับผมผมลุงแว่นครับศักดิ์นรลงคักดส์คุณนะครับนี่คงได้รู้จักทั้งสามท่านเป็นอย่างดีนะครับว่าเหล่านั้นแนะนําผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรพร้อมทั้งหญิงเกษตร รวมกันไปพร้อมเดียวกันเลยนะครับวันนี้ผมขอถามพี่ญฉลีมีชื่อเล่นว่าเอ๋คะอ่ะผมขออนุญาตเรียกว่าซอเอ๋ <c oughs> ไม่น่ารังเกียจนะครับ <c oughs> ซอเอ๋ครับที่ที่เรายืนอยู่นี่ที่เนินมาหาดนี่นะครับนี่ปลูกทุเรียนสายพันธุ์มอนทองค่ะที่เรายืนอยู่นี่จํานวนกี่ต้นกี่ไร่ครับยี่ยี่สิบสองไร่คะ่ะครับผม เป็นทุเรียนอายุกี่ปีบ้างนะครับมีตรงนี้แปดปีแล้วก็มีสิบห้าปีแล้วก็ท่อนท้ายนู่นยี่สิบกว่าปีค่ะโอ,อ้ทำไมมันแตกต่างห่างกันนะครับก็เริ่มแรกตรงนี้เอ,อตรงนู้นที่ว่าสิบห้าปีอะ่ะปลูกเริ่มปลูกทีเดียวอะ่ะปลูกกระดุมกระดุมมาก่อนครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นหมอนแต่ท่อนล่างที่ว่ายี่สิบกว่าปีเขาใส่หมอนมาก่อนหมอนแต่ดั้งแต่เดิมเลย แล้วมันเกิดปัญหาอะไรครับถึงต้องมีผู้แนะนําผู้มาบอกกล่าวม,มนเกิดปัญหาอะไรกับสวนของเราครับอ๋อปัญหาต้นเป็นโรคค่ะโรคคนเนา่าโรคมอดอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วด้วยด้วยอายุของปีทุเรียนมันทําให้สุดโทมลงค่ะแล้วก็ผอินว่าแฟนตัดทุเรียนเขาไปตัดสวนอาจารย์สักดิลงใช่ค่ะ แล้วก็เลยไปถามเขาว่าเขาใช้อะไรจากปีก่อนทุเรียนเขาก็ไปตัดเขาก็แบบไม่สวยไงแล้วพออีกปีงไปตัดโอ้โหทุเรียนเขาสวยขึ้นก็เลยถามเขาว่ามีเคล็ดลับอะไรพี่เอ,อรู้จักคู่หูมาสจันย์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับสองปีสองปีค่ะสองปีใช่ปีนี้เราปีสองพอดีปีนี้เราปีที่สองค่ะตอนที่มาใช้ครั้งแรกนั้นใช้กับทุเรียนอายุกี่ปีครับ ก็เนี่ยค่ะใช้แปลงเนี้ยค่ะแปลงเนี้ยใช่อายุ8ปีนี่นะใช่ค่ะแปแปดปีแล้วก็15ปี15ปีใช่ใช้8ปีกับ15ปีนะครับจํานวนกี่ต้นครับเนี่ยที่8ปีโอ8ปีมีอยู่ประมาณ20กว่าต้นเอง20กว่าต้นส่วน15ปีแล้วครับ15ปีนี่น่าจะเป็น200ได้200ต้นอาจารย์สัตงเข้ามาดูไหมครับดูครับมาดูต้นนั้นเป็นยังไงครับไอ้ต้น8ปีเนี่ยโซมมันโซมครับ คือคือคือต้นน่ะมันต้นมันใบมันเหลืองต้นจะเป็นแผลฮะดูต้นฮะใช่ใต้นจะเป็นแผลจะเน่าคอดินภาษาต้นทุเรียนเรียกเน่าคอดินทีนี้ด้วยความที่ว่าพอพ่นตัวนี้มันเหมือนเหมือนไปปรับอุณหภูมิของต้นไม้ปรับความสมดุลของธรรมชาติแค่ปีหรือปีกว่าเองก็ฟื้นหมดแล้วสูตรตอนที่ใช้นั้นสูตรในการใช้อย่างไรครับอาจารย์ก็ก็ราดลงดินสองชุดต่อน้ำหนึ่งพันลิตรพ่นขึ้นใบก็ตามอัตราส่วน ลดินประมาณสักสองครั้งแล้วก็ขึ้นใบก็ตามตาม,ตามอาการเลยตามระยะเวลาที่พ่นทุกครั้งห่างกันเท่าไหร่ประมาณสิบวันมั้งสิบห้าวันแล้วแต่อันนี้คือมันไม่ไม่ไม่เคยไต่ตัวกับสาหรับการพ่นยาเนาะอีริศปฏิบัติอย่างนั้นใช่ค่ะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ครับก็ตั้งแต่เริ่มใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะ่ะปีที่แล้วสิ่งแรกที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับใบค่ะใบจะเขียวเข้มเป็นมันแล้วก็ใบ หนาเสรมนิดสิ่งที่เขาตอบรับกลับมาบอกว่าต่ก่อนจะเป็นโรคราใบาติด<ช>่บอยมากและเยอะมาก,มากพอเขาใช้คู่หูเนี่ยโรคราใบาติดมันหายไปเนี่ยที่จะเห็นดูใบสะครั่งโดยที่ว่าไม่มีในเรื่องของราใบาติดแตะกอ่อนเขาบอกเป็นมากพอหลังจากใช้ไปเนี่ยในปีนั้นอ่ะผลผลิตเราเป็นยังไงครับพอต้นมันฟื้นบใบมันแข็งแรงมันก็สามารถที่จะเลี้ยงเลี้ยงลูกได้เยอะเมื่อก่อนไอ้ต้นแปดปีเนี่ยมัน มันให้ผลผลิตเราอย่างไรครับก็ประมาณเท่าไหร่อาจารย์ก็ไม่เคยแปลงทั้แปลงเลยแปดปีกปสิบห้าปีในทั้แปลงนี้เท่าไหร่ครับหกสิบหกสิบตันก่อนใช้นะฮะใช่เพราะว่ามันแบบเหมือนเรียนมันได้ผลทางแปลงตอนนั้นคือความสมบูรณ์มันเยอะตอนั้นสมบูรณ์ยังมีใช่ใช่เขายังสมบูรณ์อยู่ครับพอหลังจากใช้คู่หูแล้วเนี่ยครับได้ก็ก็เพิ่มขึ้นมาอ่า ิบตันค่ะอีกสิบตันจ้าเป็นเจ็ดสิบตันใช่ก็หมายความว่าหลังเราใช้ไปปีหนึ่งผลผลิตของเราเพิ่มมาใช่ทั้งสองแปลงคือแปดปีกับสิบห้าปีนะครับใช่ตอนนี้หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้วอาจารย์สักกลงได้แนะนําเขาให้ใช้อย่างไรครับก็ก็แนะนำว่าบำรุงต้นต่อเขาคือพ่นลงดินแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นชาวสวนอยู่แล้วอ่าเขาก็พ่นล้างใบพ่นลงดินเนี่ยมันก็โครงสร้างของต้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อย จากก่อนเนี่ยที่ที่เขาเขาได้ผลผลิตตอนนั้นคือถ้าพูพดตามภาษาชาวสวนอ่ะต้นไม้กาลังสมบูรณ์กําลังได้น้ําหนักแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยถ้าเขาไม่เจอคู่หูเนี่ยต้นไม้อะ่ะและผลผลิตมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงบางแปลงของเขาเนี่ยโซมแบบชนิดว่าไม่น่าจะฟืน้นใบเหลืองต้นมีเป็นแผลเน่าคอดินปัญหาสารพัดครับทุเรียนสุดท้ายแล้วเข้ามาเจอตัวนี้ก็ ฟื้นมาจนเกือบหมดครับไอ้ที่ไม่ฟื้นเนี่ยก็ที่ค้นๆไปคือมมอ่าลมครับ<ม>ป๋าลมมาเหมาไปครับผมได้ข่าวกระเส็นกระสายมาว่าอทุเรียนของเราเนี่ยมีเรียกว่าเสียหายไปหนึ่งในสามแล้วมันยังไงครับถึงบอกว่าบางทีบอกยังมีผลผลิตเท่ากับมันเหมือนสี่เต็มสี่ส่วนเต็มมันยังไงครับก็ก่อนที่จะใช้ตัวเนี้ย ทุเรียนแปลงนั้นน่ะจะได้ประมาณ30ตันเต็มที่เลยไม่เคยได้เยอะเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่ปลูกทีมันก็แปลงอยู่ไหนครับอยู่มาบชะโอนค่ะมาะโซนนะครับค่ะแล้วมันจะไม่เป็นทรงพุ่มอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่ปลูกถี่มันก็จะมีแค่บนยอดบนยอดแค่นั้นนะคะอย่ารู้จักตัวนี้มาก็ใช้มาตั้งแต่บํารุงต้นมาจนใบดีอะไรดีทุกอย่างแล้วก็โดกออกปก,ปกติไม่เคยโดกปีที่แล้วโดกมาก แล้วปีที่แล้วขนาดโดนลมไปตีไปประมาณสิบกาตันทุเรียนที่ขายได้ยังได้น้ำหนักสามสิบกาตันเท่าเท่าเท่าปีที่ผ่านๆมาก็าคือเต็มอัตราส่วนเหมือนเดิมใช่ค่ะแล้วปีนี้ลองถามเขาดิความประทับใจเขาเนี่ย <c oughs> ทุเรียนเขาไม่เคยออกดอกก่อนเลยเอาละครับนี่คือประเด็นอ,อันแรกเลยว่าคู่หูมหัศจรรย์ไปมีส่วนช่วยอย่างไรต่อจากที่เราได้กําไรมาแล้วถูกไหมครับ ที่จะเปิดตาดอกอขอถามนิดนึงครับคือด้วยฟาร,ร์มที่เราใช้มาตลอดตั้งแต่เริ่มรู้จักใช้ก็คือใช้มาตลอดต้นก็สมบูรณ์ใบก็สมบูรณ์ถึงเวลาพอมันได้ระยะมันก็ออกดอกขึ้นมาเลยโดยใช้อาตาัตราส่วนที่อาจารย์เขาบอกคือพ่นทางใบสองชุดต่อน้ำ 1, พันลิตรพ่นทางใบสองชุดต่อน้ำพันลิตรใช่ค่ะและถ้าเราจะเปิดตาดอกล่ะครับ ก็หนึ่งชุดปุ่นท้องกิ่งค่ะเปิดตาดอกอา,าต่อน้ําพันลิตรอาจารย์เหมือนจะสวนกระแสงไ่ไม่ทราบนะครับผมอยากจะทราบเทคนิคนนี้ครับจริงๆแล้วจริงๆแล้วคือหลักของการการทำเกษตรนะครับมันมีเทคนิคอยู่ในตัวถามว่าทําไมถึงให้พ่นสองชุดพ่นที่ใบครับเพราะใบ,บเขากินเต็มที่ มันเกินอัตราส่วนเขาก็จะเกิดความเครียดครับครับต้นไม้ถ้าเกิดความเครียดพอเกิดความเครียดปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะไปผ่อนคลายในใต้ท้องกิ่งในต้นอะไรอาจังหวะกูจะออกได้ต้องออกละถ้าไม่ออกเดี๋ยวตายเนี่ยจริงผมบอกได้เลยว่าคู่โหูเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นของที่ดีมากสําหรับชาวเกษตรดีมากสําหรับชาวสวนแต่เราต้องรู้จากการใช้เวลา จังหวะโอกาสมันก็จะมาหาเราเองครับก่อนที่เราจะสะสมหรือว่าจก่อนที่เราจะเปิดตาดอกเนี่ยต้องต้นไม้ต้องสมบูรณ์ครับพอสมบูรณ์ปุ๊บอย่างที่ผมบอกตะเกียพักเดียวออกครับถ้าไม่ตบหลังไม่ออกครับอาจารย์ครับมีเทคนิคอะไรที่บอกกับคุณเอ,อีกครับผมก็จริงๆคือคอหลักการใช้เนาะช่วงที่หลังจากฝนเริ่มจะแรงเนี่ยเราก็พยายามอยากจะให้บนวงต้นให้สมบูรณ์ พ่นใบสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์รากสมบูรณ์เนี่ยเสร็จแล้วพอผลแรงเราคิดว่าผลแรงประมาณอาทิตย์ละสิบวันเนี่ยให้พ่นใบเลยเราทํายังไงถึงว่าจะให้ใบของเขาเนี่ยยอดของเขาเนี่ยกระทบความเครียดอพอกระทบความเครียดปุ๊บเนี่ยกระตุ้นแค่แค่สองครั้งก็ได้นะ,ค,ะครับก็ออกแล้วเพราะว่าการใช้คั้วหูเนี่ยรจริงๆไม่ต้องทําสารก็ออกโดยเฉพาะคนที่ทําสวนเนี่ยมักจะมีความเชื่อว่า พ่นสารแล้วจึงจะออกเร็วถึงจะแล้วจะออกดีเมื่อก่อนผมก็เคยคิดอย่างนั้นครับแต่ทุกวันนี้ความคิดเหล่านี้มันถูกเปลี่ยนแปลงไปโดยคู่หูมาอาจารย์นในสายตาของอาจารย์ที่มองสวนในขนาดเนี้ยในการที่เขากําลังออกดอกนี่นี่เขาเรียกออกดอกแบบแบบไหนครับอาจารย์ครับรุ่นไหนครับรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่สองครับ นะครับอ่าเป็นรุ่นที่สองเองนี่เขาเรียกระยะอะไรครับจังครับรุ่นอ่าอันนี้คือรุ่นเริ่มเริ่มจะเขามาเขือพวงเล็กครับตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ค้นเจอเนี่ยนะครับคู่มหัศจรรย์เราได้เห็นดอกผลของเราดอกของเราแล้วเนี่ยในการที่เราใช้ตามสูตรเนี่ยถือว่าเรามีความมั่นใจขนาดไหนครับอืมแปสิบปนะแปดสิเอร์ซนคิดว่าเราจะเอาไว้ยังไงครับในการที่จะดูแลต่อไป ต้นนี้ก็น่าจะประมาณห้าสิบเออห้าสิบกว่าหกสิบประมาณนี้ห้าสิบหกสิบลูกต่อต้นนะครับผมขอย้อนกลับไปนิดเดียวนะครับเรื่องของการที่ทําการเกษตรเมื่อก่อนเนี้ยที่ดูแลสวนทุเรียนของเราเนี้ยก่อนที่จะเจอคู่ของวัชจันนี้นะฮะเราใช้ต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีต่างๆมันเป็นยังไงครับค่ะสมัยก่อนเปิดตาดอกนีโอใช้ยาทิงห้าหกตัวค่ะแต่พอ เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็คือตัวเดียวแล้วก็บวกกับดูสภาพใบถ้ารัดใบอ่อนมีเพีย้ยมีอะไรเราก็ใส่ยาฆ่าแมลงอย่างยาลาเราก็ไม่ต้องแต่ถ้าเกิดใช้เคนีนั่นก็คือต้องใส่ทุกรอบต้นทุนเนี่ยมันจะถูกกว่ากันประมาณสามเหลือหนึ่งเคยใช้สามร้อยก็เหลือร้อยเดียวร้อยเดียวครับสามพันก็เหลือพั<า>นเดียวใช่สามพันก็เหลือหมื่นเดียวใช่สามแสนก็เหลือแสนเดียวใช่โอ้โหท่านอย่าลครับตรงนี้เรียกได้ว่า ท่านเปรียบเทียบอย่างนี้เข้าใจง่ายเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของต้นไม้ที่มันโทมเ <c oughs> จียนอยู่เ <c oughs> จียนไปใกล้ชาปน,าานกิจแล้วเนี่ยเห็น <c oughs> ว่ามีสองต้นมันอย่างไรครับสามต้นครับคือมันเหลืองใบมันนั่นแล้วทีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะลองเอามาลาดโคนลาดโคนดูใช่คุหูใช่อัตราส่วนเท่าไหร่ครับสองชุดสองชุดต่อน้ำพันลิตรสองชุดสูตรนี้สองชุดสองพันแล้วก็ลาด โคนครัตตามโคนวะระหว่างทุ่มห่างกันเท่าไหร่ครับก็ห่างกันประมาณเดือนหนึ่งใช่แล้วมันก็เริ่มมีรัดขึ้นมารัดขึ้นมาใช่ <laughs> จากที่ตอนแรกม,มันไม่รัดเลยมันมันเหมือนเจียนไปเจียนไปไม่เจียนอยู่เลยนะครับใช่ <laughs> อย่างนั้นวันนี้ผมอยากให้อาจารย์ศกนรงนะครับแล้วก็คราวเจี๊ยบนะครับแล้วพี่อจฉลี ได้พูดสั้นๆคนละหนึ่งประโยคครับต่อคู่หูประจัรย์ครับเรนเชญครับพูดทั้งสองเรื่องรวมกันนิดนึงนะฮะจริงๆการที่จะใช้อ่ะแต่ก่อนผมก็ใช้คู่หูเนี่ยเพียงอย่างเดียวในการพื้นปูต้นหลังจากที่ผมมาใช้หญิงเกษตรปรากฏว่าหญิงเกษตรเนี่ยมันปรับโครงสร้างของดินได้ดีมากครับปรับในเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างมันมีจุลินทรีย์อยู่ในหญิงเกษตรเนี่ยอยู่หลายตัวดินจากที่เน่าเน่าเหม็นเหม็นเนี่ยมันทําให้ดินเนี่ย ถายจากความเน่าเหม็นตรงนั้นได้เก่งกระทั่งสภาพต้นสภาพรากเขาเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยถ้าทุกคนที่ใช้ก็ไม่ควรประหยัดครับ <c oughs> ถ้าเราคิดแต่ประหยัดก็ควรนะให้ประหยัดใช้ครั้งเว้นครั้งได้แต่ไม่ควรใช้ครึ่งหนึ่งบ้างคอนบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนการที่ว่าเราเก็บไข้ได้ปว่วยปวดหัวเนี่ยก็ให้กินพาร,ราทีก็สองเม็ดคุณกินทีละเม็ดเนี่ยมันก็ ไม่ได้ประโยชน์แทนที่จะหายเลยทีเดียวมันก็ไม่หายเขาเชียบครับในฐานะผู้ที่แนะนําผลิตภัณฑ์ครับก็ Leaders, บยัง,ง,ยงยืนยืนยันกับสิ่งที่เราเคยแนะนํากับเกษตรกรนะคะว่าการใช้คู่หูนะคะเพียงแค่ชุดนี้ชุดเดียวเนะะี่ยค่ะมันสามารถทําได้ทุกอย่างก็คือทั้งฟื้นต้นดูแลต้นป่วยทําใบดึงดอกบํารุงจนเก็บผลผลิตเพียงแต่ว่าขอให้ใช้ตามคําแนะนําหรือว่ารู้จัก การใช้มันก็จะทําให้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ในฐานะเจ้าของสวนครับพี่อัญชลีครับก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของการใช้คู่หูมีความเปลี่ยนแปลงเยอะอะค่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เรียกว่าดีขึ้นค่ะต้นทุเรียนเราแลดูแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะก็เห็นก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเจ๊เอเหมือนกันนะคะยังไงครับ ในช่วงแรกมาไม่ค่อยจะพูดก็คือในตอนนี้ก็คือสามารถพูดแล้วก็สามารถให้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้แล้วก็ทีเซน์นําเสนอว่าใช้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบรู้สึดูดูนำเสนอมากดูดูใบครับครับนี่ครั้งก่อนที่มาก่อนที่จะใช้เนี่ยใบใบใต้ท้องใบเขาเนี่ยจะราสนิมเต็มเลยแต่ตอนนี้ปีนี้สะอาดมาก เนี่ยก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับว่าพี่เอ๋นั้นเมื่อเห็นความจริงที่ปรากฏความมหัศจรรย์ที่ปรากฏแล้วเธอก็ได้เกิดกุศลทานนําสิ่งเหล่านี้ไปบอกกับทุกท่านว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีทำที่ถูกต้องโดยใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรท่านก็สามารถเปลี่ยนชีวิตที่จะเป็นคนที่อมทุกข์อมโศกก็อยากทำกุศลทานบอกกล่าวไปกับคนทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้ว่า การเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนนั้นมีทางออกที่ดีวันนี้ผมไม่เจอเกษตรยั่งยืนครับได้เดินทางมาและมาเห็นด้วยตาตัวเองพร้อมกับท่านทั้งหลายวันนี้ผมจะมาตรวจสอบมาดูผลของการทํางานคู่หูมัฒนธรรและหญิงเกษตรในทุกๆสวนที่ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยบอกต่อครับวันนี้ผมเจ้าสี่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ 1번, 2번, 3번, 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 3번,